สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ พี่เพชรนะฮะ
อืม ก็นะ
ท่องมาอ่านเรื่องอะไรเนี่ย
เนี่ยแตกเลย บกม่วงผ่อนเห็นปะ
อันนี้มะม่วงไปเอามาให้ไอ้
บกม่วงพี่เหี่ยวมาเด้ บกม่วงสม
แต่ว่า
สมยุ่งผสมปานใดสมพอดี
แต่ว่าเผ็ดเผ็ด
อืม
กินมะม่วงด้วยนะฮะกินเนี่ยพร้อม
แก่เผ็ดเด้
อืม อ๋อแก้เผ็ด
มันเผ็ดเนาะ
เนี่ยนะ
ส่วนน่ะเบิ่งด้วยพี่เบียร์ว่ามึงด้วย
อือหือ
อืมใส่กุ้งแห้งนะมันมัน
น้ำลายแตกเลยพี่น้อง
ป่ะน่ะ
ครับนี่ อือหือ โอ้ครับ
ครับ
ตำมะม่วง
อืม
ว่างหันได้ยินเสียงโคกป้ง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 เลย
ปงเน่งปงเน่งปงเน่ง
อืม
ช่วงเลยบัน กำลังง่วงง่วง
พอได้อยากเบิ่งคลิปตำนะครับ
อืม
ไปเบิ่งที่ช่องไอเพชรเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นของกิน
ไทยอุดรเด้อครับ
ของกินแซ่บแซ่บ
ได้ยินเสียงอยู่เพิ่นถ่ายคลิปพร้อมเด้ตำป้งเล่งป้งเล่งอยู่
อืม
นะช่วยชมคลิปแล้วก็ ฝากดูโฆษณาให้พวกเราด้วยเด้อ
เบิ่งโฆษณาครับ
นะครับ ตอนนี้ก็เร่งหาตังค์ได้เนาะ
แม่น เรามีเป้าหมายอยู่เด้
อืม
ฝาก เอฟ ซี เบิ่งโฆษณาให้แหน่
เดี๋ยวมื้อแรกนี่เฮาสิ
ต่อป้า
อยากทำคอนเทนต์แบบว่าผจญภัย
อืม
ง่ายเนาะเขาเรียกว่าผจญภัย
แม่น
นอนป่าพี่น้อง
นั่งกลางดินกินกลางซ่านั่งเบิ่งละ
อืม ใส่ชีวิตแบบว่าบ่มีไฟฟ้าไหมแต่ว่ามีแบตสำรอง
อืม
แต่ก็มีไฟฉุกเฉินอยู่ นอนป่านำกัน
แบบเฮาบ่ใส่
กางเต็นท์ตัวเดียวแล้วก็นอนนำกันอ้ายเนาะ
อืม แบบบ่ใส่ไฟฟ้าเลย
อืม
แต่ว่าเฮาก็ มีไฟสำรองอยู่
มีกีตาร์ตัวหนึ่งนั่งเล่นเออ
อืม ปิ้งปิ้นข้าวเหนียวเนาะ
อืม อืม
ปิ้งก็ปิ้งใส่หีบบ่เด้
ตื่นเช้ามา
อืม
ต้มกาน้ำร้อนอ้ายเนาะ
แม่น
แล้วก็ผิงไฟพร้อมแล้วก็
กาแฟ
กาแฟอุ้ยคักเลย
คักเลย
ได้บรรยากาศเลย แถวนี้แหละบ่ต้องไปไกลดอกเราน่ะเนาะ
แม่น
<coughs> เพราะว่า มันมีภูเขาอยู่แล้วแหม
ภูเขาบ่ต้องไปหาเลย
อืม อืม
เพราะมีภูเขาเรียบร้อยแล้ว
อืม
เพียงแต่หาอุปกรณ์
คันคอเลย ไปได้ อื้อหือ
อืมรถก็จะมาเก็บบักท่าน
อืม
พูดนะ
อืม
เอฟซีมาเพิ่นเห็นต้นบักท่านเลยจอด
อืม มาเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับมากินนำกันครับนี่
มามามา อืม เผ็ด
โอ้ถึงเผ็ดถึงแซ่บ
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
มื้อนี้เราอยู่กันแบบ เมาะๆแมะๆเงียบๆเด้อมื้อนี้
อืม
เดี๋ยวสิหาคิดคอนเทนต์เฮ็ดคอนเทนต์ก่อนนะ ถ้า เอฟ ซี มักเราก็สิหาแบบผจญภัยบุกป่าไปหาหั้นหานี่เด้อบัดนี้
หาของกินเนาะหาวัตถุดิบเนาะ
แล้วก็มาเฮ็ดกินเนาะอ้ายเนาะ
อืม
แต่เราก็บ่ไปลึกดอกก็
ไปรอนี่แหละ
เนี่ย
ไปก็ต้องมีคนพาไปนำแล้วเนาะ
อืม
จังพี่นกเราเคยไปกับให้เราพาไป
อืม เราจะเปลี่ยนคอนเทนต์ตาม แต่หน้านี่มันยังบ่ฮอดไข่มดแดงเนาะอ้ายเนาะ
อืม ธรรมดาต้อง
ช่วงนี้ช่วงอิหยังน้อช่วงนี้
ฝนตกมา เดือนห้าเดือนหก
ช่วงนี้ผักหวานบ่
ช่วงนี้สิเป็น ผักหวานก็บ่ทันมี ช่วงนี้สิเป็นผักผักตามท้องนา
อืม
แล้วก็เป็นบักกอกเป็นฤดูที่สูบปลาสูบหยังอะนะ
อืมแม่นๆ
บ้านเฮาก็ ผู้ใดมีสาก็สูบปลาขึ้นมากินปีใหม่
อืมๆแม่น
ร่วม กลุ่มญาติพี่น้องกันเฮ็ดแปะซะไปหยังกินกัน
อืม ไปแล้ว อืม มาเด้อพี่น้องอืม
ช่วงนี้ก็เป็น บักกอก
กรอบ
บักกอกบักท่าน ผลไม้ ตามฤดูกาล
หนูเนาะเนาะหาหนู
อืมยิ่งหนู
หาหอยขวาหอย
บ่หอยยิ่งหนูก้นปู
แล้วจะเมนูง่ายเมนูผจญภัยป่าเนี่ย
ปิ้งเนื้อแล้ว ถ้าหมักเนื้อใส่กล่องไปแล้ว
อ๋อ
ไปดังไฟอ่ะ
เดี๋ยวปิ้งแล้วก็หั่นกินได้เลย
ไปหีบเอาเอาปิ้งมันตอนไว้แล้ว
<laughs> อ๋อ
อืม แบบอัน
อยากกินคือหนังจีนไหมฉีกไก่ไหมเออหมุนๆแล้วก็ฉีก
เอาที่ไหน
เนื้อไก่อบปี๊บบ่อ้าย
ได้ได้ล่ะ เนื้อปีพ่อบ่มีไหม
อืม เดี๋ยวเนาะบิดไปหามาให้
อืม
เนาะโอเคทุกคนก็งั้นก็
อืม
ฝากติดตามด้วยนะครับทุกท่านว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรทำนะครับก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ